สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มีใครเห็นไหมใครเข้ามาบ้างคะ ขอดูหน่อย เออ วันนี้นะคะมาแบบสั้นๆนะคะ เออ New Moon Message สั้นๆนะคะ มาวันนี้นะคะเพื่อนๆ ระหว่างรอนะคะ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนเนาะ เราไม่ได้แบบมาไลฟ์นานแล้วอะ เออ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เออ แล้วก็ทำไม่ค่อยเป็นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อืม ว่าจะมาสั้นๆนะคะ ไม่เกิน สิบนาทีนะคะเพื่อนๆ เออ New Moon Message นะคะ เป็นที่แบบทุกคนชอบเนาะ แบบว่าชอบมาฟังสิ่งที่เบนพูดเนาะ ซึ่ง New Moon ในครั้งนี้นะคะ ก็คือจะเริ่มตั้งแต่เมื่อวานวันนี้จนถึงสิ้นอาทิตย์นี้เลยนะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยถ้าเกิดใครไม่เคยเข้ามานะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่า New Moon คืออะไรนะ เบนแนะนำก่อนคร่าวๆนะคะ จะได้มาเนี่ยสิบนาที ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตในจุดใหม่นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของชีวิตนะคะ แล้วก็เพื่อนๆอ่ะ จะมีถ้าเกิดว่าอะไรที่ไม่ใช่มันจะหลุดหายไป และอะไรก็ตามที่ใช่อ่ะจะเป็นจุดเริ่มต้นของไซเคิลใหม่ๆของชีวิต ซึ่งพระจันทร์เนี่ยมีผลต่อการเขาเรียกว่าจะทั้งจักรวาลน่ะมันเชื่อมถึงกันหมดใช่ไหมเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย New Moon เนี่ยก็เลยเป็นในเรื่องของ กระบวนการของพระจันทร์นะคะ ที่เป็นจุดเริ่มต้นมันจะมี New Moon กับ Full Moon ใช่ไหม ซึ่งเป็นช่วงแบบพระจันทร์ที่แบบว่าเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ บางคนอาจจะได้รับงานใหม่ หรือได้รับโอกาสใหม่ๆ ได้รับสิ่งใหม่ๆ อย่างวันเนี้ยที่บินเริ่มต้นทำ workshop วิชากลับสู่ความรักเนี่ย ก็เพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ๆ ที่เป็นพลังงานมวลรวมที่ทุกคนอ่ะจะได้รับสิ่งใหม่ๆ ได้รับองค์ความรู้ใหม่ๆนะคะเพื่อนๆ เนี่ยคือ New Moon คืออะไรนะคะ ซึ่ง มาดูกันนะคะเพื่อนๆวันนี้ message สั้นๆนะ ถ้าเกิดใครมาดูไม่ทันไลฟ์เนี่ย เพราะวินไม่ได้ประกาศไลฟ์นะคะ ก็มาดูย้อนหลังด้วยนะคะเพื่อนๆ อ่ะ บินเปิดให้ก่อนอันแรกเป็นไพ่ ห้าห้าห้า มีจะ channel message ผ่านไพ่นะคะ ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยเพื่อนๆก็รู้ว่าบินไม่ได้แค่ไพ่อย่างเดียวเนาะ เออ ก็บางทีมันก็จะมี message บางอย่างมาด้วยเนาะ เออ ซึ่งเนื่องจากว่าเราไม่ได้บอกใครเลย ก็เลยไม่มีใครเล่นกับเรานะคะ ไม่แน่ใจว่าหรือมีคนเข้ามาเล่นแล้วไม่เห็นนะคะ บินไม่เห็นก็ฝากทักทายด้วยนะคะเพื่อนๆ อ่า New Moon Message นะคะ ใบแรกเลยเขาบอกว่าสถานการณ์ของคุณได้รับการพลิกผันอย่างรวดเร็วและปลดปล่อยทางพลังงานจากรูปแบบเดิมก้าวเข้าสู่รูปแบบใหม่อย่างเต็มพิกัด จะมีองค์ความรู้ใหม่ๆวิธีใหม่ๆถาโถมให้กับคุณเหมือนเขื่อนแตกค่ะขอให้คุณเตรียมรับและฝึกสมาธิเพื่อเตรียมกายของคุณให้พร้อมจริงไหมล่ะวันนี้มีการจะสอนทุกคนนะคะในเข้าสู่วิชาแห่งความรักนะคะอันนี้เป็นไพ่ที่เป็นเปิดจริงๆนะไม่ได้มโนเลยนะ เออแต่มันกลับหัวไม่ได้นะคะเพื่อนๆ แต่เพื่อนจำไว้เลยนะวันนี้จะเป็นวันที่มีหลายคนเนี่ยที่จะมีชีวิตเปลี่ยนผัน มากๆ New Moon Message ครั้งนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่จะมีชีวิตบางคนนะที่เปลี่ยนผันมากๆมันเลยมีเลขห้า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 คือ transformation คือองค์ความรู้ต่างๆใดๆก็ตามใหม่ๆอ่ะจะเข้ามาหาคุณหรือชีวิตคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงที่แบบขั้นสุดนะคะสวัสดีนะคะคนที่เข้ามาถ้าเสียงชัดฝากบอกไปด้วยนะคะว่าภาพชัดเสียงชัดนะคะครูนะคะ มันจะไม่พูดอยู่คนเดียวเนาะอืม โอเคเสียงชัดแหละเนาะเสียงชัดเนาะคนที่เข้ามา สวัสดีนะคะ อ่ะโอเค ไปแล้วนะคะ ก็คือข้อแรกเลยนะคะ New Moon ในครั้งนี้นะคะ Message ก็คือจะเป็นในเรื่องของ Open up to change นะคะ ก็คือเป็นจุด ที่ คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อ่าเห็นไหมตรงกันเลยนะ ห้าห้าห้าคือการเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จะได้รับองค์ความรู้ใหม่ๆใครเข้า workshop วันนี้บ้างคะวันพุธนะคะ วันวันนี้นะคะเป็นวันที่บินจะสอนวิชากลับสู่ความรักคุณจะได้รับองค์ความรู้ใหม่ๆวันนี้เป็นวันที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วคุณจะได้รับสิ่งใหม่ๆในชีวิต เป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลง Open up to change ให้เปิดรับเปิดรับสิ่งใหม่ๆให้เปิดรับองค์ความรู้ใหม่ๆให้เปิดรับคนใหม่ๆเนี่ยคือเป็น message ของ New Moon ในครั้งนี้นะคะเนื่องจากวินไม่ค่อยได้มาไลฟ์นะเพื่อนอาจจะงงว่าทำไมอยู่ๆก็มาไลฟ์นะคะเออเพราะว่าจริงๆอ่ะเออ เพราะว่าตอนแรกอะกะว่าจะ channel ใน Zoom เลยแต่รู้สึกว่าเดี๋ยวไม่ทันเพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างแน่นนะคะก็เลยมาแบบพูดสั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเจอการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามในชีวิตเนี่ยจงรู้ไว้ว่าเลยว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ยมีมาเพื่อดีกับคุณเสมอนะคะเพื่อนๆอืมอันนี้คือดีจริงๆนะมันคือเป็นสิ่งที่ เอ่อใดๆก็ตามเนี่ย เอ่อที่ผ่านมาเนี่ย ข้อสองเนี่ยนะคะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยดีขึ้นเสมอดีเกิดมาเพื่อคุณเลย ต่อให้คุณอ่ะอีโก้ของคุณอาจจะบอกว่ามันไม่ดีคุณอาจจะพยายามยึดติดเนาะอีโก้มันจะทำให้คุณกลัวแล้วคุณอยากยึดติดกับสิ่งเดิมๆนะคะแต่คุณจงรู้ไว้เลยว่า เออจริงๆแล้วการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีมาเพื่อดีมากๆเลยนะคะอืม ข้อสองก็คือ Review what you need to be seen ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงเบนไหมเบนอยากรู้ ได้ยินเสียงเบนไหมคะ คนที่เข้ามา ถ้าได้ยินฝากบอกนะว่าได้ยินนะคะ ถ้าไม่ได้ยินฝากบอกไม่ได้ยินนะ ข้อสองนะคะ message สองแล้วนะ ข้อสองแล้วนะ เออ ก็คือคุณจะได้เอ่อ review what need to be seen ก็คือคุณจะเห็นเลยว่า เออ มีอะไรที่มันขึ้นมาให้เคลียร์ คือที่ผ่านมาเป็นได้รับการเคลียร์เยอะมาก คือ blockage หรือด้านมืดต่างๆของคุณนะคะ มันจะขึ้นมา แล้วให้คุณเรียนรู้กับเขา พอคุณเรียนรู้นะ โอ้โห ชีวิตคุณพุ่งปังมากเลยนะเพื่อนๆ ปินพูดเลย คำว่าด้านมืดอะคือคุณเห็นไหมว่าชีวิตเรามันมีสองด้าน มันมีทั้งขาวและมืดเห็นปะ แต่ว่าครั้งนี้มันจะทำให้คุณเห็นด้านมืดเป็นพิเศษ คุณจะเห็นมัน คุณเห็น คุณขอบคุณ และคุณเรียนรู้จากมัน ปินไม่ได้พูดให้คุณกลัว แต่ถ้าเกิดคุณเรียนรู้จากมันปุ๊บ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคุณคือมันจะขึ้นแบบขึ้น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  แล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แบบฟ้าผ่า แล้วคุณจะได้รับองค์ความรู้ใหม่ๆ แล้วคุณก็จะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต การเติบโตทางจิตวิญญาณ รวมทั้งแน่นอนโอกาสใหม่ๆ งานใหม่ๆก็มีโอกาสเข้ามา ธุรกิจใหม่ๆมีโอกาสเข้ามา อันนี้คือสิ่งที่ New Moon ในครั้งนี้จะให้กับคุณ แต่คุณอาจจะต้องผ่านนิดนึงเนาะด้านมืดอะคือต้องเผชิญกับด้านมืดเก่าๆที่มันขึ้นมานะคะเพื่อนๆ อืม โอเค ข้อสามนะคะ ข้อสามนะคะ ไปแล้วนะ ข้อสามคือ take inspire action ก็คือเวลาที่คุณนั่งสมาธิอยู่สงบนิ่งๆนะคะ ข้างเอ่อจักรวาลเนี่ยเขาจะส่ง message ต่างๆให้กับเพื่อนๆนะคะ message ใดๆก็ตามที่ได้รับเนี่ยให้จดไว้เนาะให้จดไว้ เพราะมันเป็น inspire action คือเป็นสิ่งที่แบบว่าจักรวาลเขาอยากร่วมสร้างกับคุณ อย่างบินอย่างเงี้ยเออบินกำลังจะสอนเอ่อวิชากลับสู่ความรักนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นอ่ะพอจะสอนวิชากลับสู่ความรักเป็นไงคะเขาก็แบบส่งข้อมูลมาเต็มเลยบินก็ตัดสินใจทำลงมือทำวันนี้เลยเราก็เลย take inspire action แล้วเขากำลังจะให้บินทำนี่ตื่นเต้นมากๆมาบอกที่นี่ก่อนที่แรกนะคะ เขาจะให้ทำสังฆะสังฆะคือกลุ่มของคนที่อยากจะตื่นรู้ไปด้วยกันนะคะ ก็คือจะทำเป็นเหมือนคล้ายๆกลุ่ม ถ้าเกิดมนุษย์ทั่วไปเรียกว่า mentor บินก็จะเรียกว่าวิชากลับสู่ความรัก เป็นเวลาสามเดือนดูแลกันช่วยกันยกระดับจิตวิญญาณ เพราะว่าอะไร Inspire Action เนี่ย ถ้าเกิดคุณร่วมทำกับจักรวาล จักรวาลเขาจะเกื้อหนุนให้คุณทำมันสำเร็จ ค่อยๆลงมือทำด้วยความไว้วางใจ แล้วคุณจะสำเร็จในทุกๆอย่างที่คุณปรารถนาเลยนะคะ เออ อย่างของบินเนี่ย บินประกาศไว้ที่นี่เลยกันเนาะ ประกาศที่แรกเลยนะคะ ไม่รู้ได้ยินเสียงกันไหมเนาะ บินอะ ตั้งใจที่จะทำเป็นสังฆะนะคะเป็นเหมือนสังฆะคือกลุ่มของคนที่ถัด ปรารถนาที่จะตื่นรู้ทางจิตวิญญาณไปด้วยกันเพราะเป็นรู้เลยว่าการฝึกจิตวิญญาณฝึกคนเดียวไม่รอดต้องไปด้วยกันเป็นกลุ่ม แล้ว เรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วที่จะเป็น leader พร้อมแล้วที่จะมาช่วยคนพร้อมแล้วที่จะแบบเหมือนเราก็เก็บตัวเราก็อยู่กับความจริงๆมินผ่านจุดที่แบบมืดไปเยอะมากแล้วอะเหมือนประมาณว่าเราเริ่มรู้แล้วว่าเราจะลุกขึ้นมายังไงเราจะจัดการกับมันยังไงและเราจะสามารถแบ่งปัน ให้ทุกคนตื่นรู้มากขึ้นแล้วก็ช่วยกันพอเราอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มอ่ะมันจะไม่ใช่แค่บีนไงจะเป็นทุกคนอ่ะจะช่วยกันแชร์แล้วมันทำให้ตื่นรู้ไปด้วยกัน อย่างไรนะคะถ้าเกิดใครสนใจอยากเข้ากลุ่ม อ่ากลับสู่ความรักสามเดือนนะคะตอนนี้มีโปรนะคะอืม ถ้าเกิดทุกคนอ่ะจ่ายเงินภายในสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยก็คือแค่สามเดือน สองหมื่น บาทคือคุ้มมากคือสิทธิพิเศษคือเยอะมากถ้าสนใจก็ทักมาเนาะก็คือเติบโตตื่นรู้ไปด้วยกันเจอกันทุกอาทิตย์นะคะเพื่อนๆแล้วก็เอ่อมีอะไรก็คุยกันได้แบบจริงจังเลยแบบนั่งสมาธิเจอสภาวะอะไรเพราะแต่ละคนอ่ะจะเจอสภาวะไม่เหมือนกัน รวมทั้ง เรื่องใดก็ตามที่คุณติดอยู่และทำให้คุณไม่มีความสุขสงบใจนะเพราะว่าทุกคนอ่ะต่างต้องการอย่างเดียวก็คือความสุขสงบใจ แล้ว จากที่บินอ่ะ ศึกษาเนาะที่ศึกษาเรียกว่าอะไร จากวิชากลับสู่ความรักเนาะที่ทุกคนอ่ะให้ feedback เป็นมาเนาะว่าแบบ ต้องการความสุขสงบใจค่ะพี่บินทุกคนต่างต้องการสิ่งนี้แล้วบินก็เริ่มรู้วิธีการที่จะแบบให้ จัดการในเรื่องของเวลาที่เราดิ้นรนและเรารู้สึกไม่ไว้วางใจในชีวิต แล้วเราจะกลับสู่ความไว้วางใจทำได้อย่างไรก็คือจะมาแชร์แบ่งปันในสามเดือนนี้แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มี ทุนทรัพย์นะคะก็สามารถจะไปเรียนฟรีได้ในวันนี้ในคลาสฟรีวันนี้นะคะวิชากลับสู่ความรักนะคะปิจะสอนทุกๆวันพุธเนี่ยเป็นเวลาสามอาทิตย์เลยนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจสามารถลงทะเบียนแล้วก็ทักบินได้ที่ ไลน์ แอท แองเจลไกด์ บาย บินนะคะ วันนี้มาแค่นี้นะคะเพื่อนๆมาสั้นๆแค่นี้นะคะวันนี้บ๊ายบาย love you นะคะ